สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของปอวันสุภูสุคนเนาะค่ะ อากาศดี ไปซื้อของแล้วก็มาแวะสนามบินเนาะค่ะ มาเล่นเครื่องบินคือเก่าเนาะค่ะพาพ่อลูกมาเล่นเครื่องบินค่ะปอวันบ่ได้เล่นแมงบงหลายหลายค่ะ หาโฮมอยู่กับบ่มีฮ้อนค่ะ อันนั่งในโฮมกับบ่ได้ต้องยืนมองอัน มองที่มันอันที่บ่มีต้นหญ้าแหมแมงบงขนหลายหลายค่ะ <laughs> จักกะจี้แมงบงหลาย หาหมองอยู่กับบ่พอบ่มีโฮมค่ะบ่ได้เอาโฮมมาเพราะว่าไปช้อปปิ้งเนาะค่ะ ไปอัน ไปซื้อของไปเบิงที่นอน ไปเบิงหยังใหม่เนาะค่ะ ที่นอนเก่าแล้ว เก็บหลัง ก็เลยไปหาเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะก็เอาบรรยากาศทงหน้ามาให้เบิงเนาะค่ะ เออกับหมองเก้านั่นแหละค่ะทงหน้าหมองเก้าล่ะอะให้เบิงรอบๆเนาะค่ะ งามหลายค่ะ ใบไม้เขียวงามค่ะ งามแห้ง ตามฤดูกาลเนาะค่ะ นี่เพิ่นก็ปลูก ไอ้พืช แล้วแต่เพิ่นสิเปลี่ยนเนาะค่ะบ่ซ้ำกันค่ะ <laughs> ตรงไฮ่ตรงนาบ้านเพิ่นปลูกพืชพันธุ์ไอ้อีหยังทุกอย่างบ่ซ้ำค่ะ จากปลูกมันฝรั่งแล้วก็ปลูกข้าวสาลีปลูกไอ้ปลูกต้นน้ำมันเนาะค่ะ มันเริ่มเป็นหน่วยแล้ว มันก็เลยบ่ค่อยเหลียงป้าวันก็บ่ได้มีเวลาไหมถ่ายรูปดอกไม้เหลืองๆนั่นก็เบิ่งอันของหมู่ไปเนาะค่ะก็งามๆเนาะค่ะ แดดดีให้ เคยเคยหนาวหนาวแล้วก็มาฮ้อนปุ๊บปั๊บโลดมันก็มันก็เลยจังใดเนาะค่ะ ปรับโตกันบ่ค่อยทันก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ พี่น้อง ดูแลสุขภาพกัน ว่าเดี๋ยวป้าวันก็สิได้ยับย้ายไปต่อค่ะพ่อลุงก็กำลังสิมาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้มีอีหยังเฮ็ดเนาะค่ะ นอกจากเฮ็ดงานก็อยู่บ้าน อยู่บ้านก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ดูแลครอบครัวเนาะค่ะ งานบ้านบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาได้เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ อยากเฮ็ดหยังก็ขี้ดินเฮาก็หลายอยู่อยู่นี่บ้านป้าบ่มีขี้ดินปลูกผักนำเพิ่นเนาะค่ะ มันเป็นห้องเป็นคอนโดเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเช่าบ้านอยู่เนาะค่ะ จะบ่ค่อยมีบ้านของตัวเองเท่าใดเนาะค่ะ อยู่นี่คนใดที่เพิ่นอันมีอันแฟนที่มีบ้านเป็นของตัวเองก็โชคดีเนาะค่ะกลับบ้านก็เป็นของตัวเองหมดสุคนแล้ววะป้าก็บ่ได้เว้าผิดดอก แต่ว่าคนใดที่เพิ่นไอ้มีบ้านฟาร์มบ้านส่วนโตเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่อึดหม้องปลูกผักกินเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ปลูกได้บ่เท่าใดเนาะค่ะ เพราะว่าไอ้หน้าหนาวมันสิหลายกว่าหน้าร้อนเนาะค่ะก็ฟ้าวปลูกฟ้าวเก็บเกี่ยวกันเนาะอืมก็ให้เบิ่งเนาะค่ะ ชีวิตอยู่เมืองนอกก็ อันคนบ่มาก็อยากมาเนาะค่ะ คนมาแล้วก็อยากกลับบ้านเนาะค่ะเนาะอืมก็ก็ว่ากันไปเนาะค่ะแต่ป้านี่ก็ชินฮอดบ้านซุมื้อนั่นแหละเนาะค่ะก็อันนี้กันไปว่า คนนั้น คนเพิ่นอยู่มีความสุขก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะอืม โอ้ยเสียงรถมอเตอร์ไซค์ เว้าเรื่องมอเตอร์ไซค์ห้าเลนนี่หลายโพดเนาะค่ะ อืม เสียงดัง เว้าฮอดไสล่ะอืม <laughs> ก็มากะมากับประสบการณ์เนาะค่ะ มาดูประสบการณ์เป็นความรู้เป็นหยังแล้วก็เวลาถ้าเฮาได้กลับไปเฮาก็สิได้ไปพัฒนาบ้านเฮาที่ดินของเฮาเนาะค่ะ ก็ ป้าก็มีโครงการอยู่เนาะค่ะเนาะก็มีโครงการอยู่ว่าสิได้กลับสิได้ไปอยู่เมืองไทยอยู่ก็รอเพิ่นเฮ็ดงานอีกจักหน่อยก็ บ่ต้องรอเกษียณดอกค่ะเพิ่นว่าถ้าเฒ่าแล้วสิไปเฮ็ดหยังแล้วว่า ก็ไปมันตอนหนุ่มๆนี่ล่ะแล้วว่าเออ ก็ ก็ ถ้าเบิ่งกันไปเนาะค่ะ ว่าเงินเฮาสิพอใช้ส่ำใดเป็นส่ำใดเนาะค่ะเนาะก็ นั่นล่ะก็มาเว้าให้ฟังว่า ชีวิตอยู่เมืองนอก สุขสำบายค่ะ สุขสำบาย มีตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดงาน แต่ตื่นขึ้นบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานบ้านเนาะค่ะก็บ่ได้ไปหาผู้ใดเฮาสิย่างไปหาผู้ใดก็บ่ได้ตามใจชอบเนาะค่ะเฮาต้องนัดก่อนเนาะค่ะ คนอยู่นี่ เพราะว่าขนาดเป็นคนไทยนำกันเฮาก็ยังต้องนัดกันก่อนเนาะค่ะ ถ้าเจอกันถ้าแม่นบ่ไปทำงานถ้ามันบ่ได้เจอกันก็บ่ได้เจอกันเพราะต่างคนก็ต่างดูแลครอบครัวเนาะค่ะเฮาสิไปไอ้ กำกายเพิ่นก็บ่ได้เนาะค่ะจะไปอัน อยากไปหาเพิ่นยามใดก็ไปก็บ่ได้คุยกันก็สิไปเครียดให้กันก็บ่แม่นได้เพราะว่าอยู่นี่เขาต้องนัดกันก่อนเนาะค่ะอยู่ต่างประเทศบ่แม่นว่า คิดอยากย่างไปหาก็ไปกดออด หรือว่าไปย่างข้ามชิงหัวไปคือ <laughs> อยู่บ้านเฮามันบ่ได้เนาะค่ะอยู่นี่นั่นล่ะป้าวันก็มาเว้าให้สู่ฟังเนาะค่ะ อยากเฮ็ดหยังก็อีหยังทุกสิ่งอย่างเฮาสิไปตัดต้นหมอกต้นไม้เขาอีหยังก็บ่ได้เนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่ได้รับอนุญาตเฮาต้องขออีหยังเขาทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะ ก็ นั่นแหละก็ไปเก็บได้จะผักในป่าล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ยังไคแน่อยู่ ตอนป้ามาอยู่ใหม่ๆน่ะไปเก็บเห็ดน่ะ ได้กิโลหนึ่ง เอ่อเขาให้เก็บจักกิโลละเนาะตอนนั้นไปเก็บได้หลายๆโอ้ยโทมัสว่าโอ้ยตำรวจสิบ่จับบ่นะตอนนี้ก็ยังว่าไคแน่ทางสวิตเขายังบ่บ่ค่อยตรวจปานใด ก็ดีแน่เนาะค่ะ เอาเมาม้อยมาหลายแล้วก็ เดี๋ยวก็จะให้ชมวิวเรื่อยๆเนาะค่ะแดดดีๆก็จะให้ชมวิวจักหน่อย ว่าเป็นยังไง